สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้พาคุณผู้ชมมาที่ฟาร์มแพะโนราฟาร์มนะครับของอาจารย์สุเจตพงษานนท์สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์วันนี้มาให้ข้อมูลเรื่องของอาการ
ดูแลสุขภาพเนาะ
ครับสุขภาพของแพะนะครับปัญหาของโรคแพะ นะครับที่เกิดขึ้นกับฟาร์มมือใหม่บางทีมันมันตั้งรับไม่ทันนะครับอาจารย์มันเกิดปัญหา
ครับครับ ก็
มากมายเหลือเกิน
เอาเอาเป็นว่าเรานึกถึงยาสามัญประจำฟาร์มนะเหมือนยาสามัญประจำบ้านเนาะแก้ปวดลดไข้อะไรเวียนหัวอะไร
ครับ ที่ต้องมีเบื้องต้นไว้ก่อนใช่ไหมครับ
ครับก็อย่าง หลังจากเรื่องถ่ายพยาธินั้นเป็นเรื่องการป้องกันเนาะ
ครับอาจารย์
ครับเป็นเรื่องการป้องกันคราวนี้ก็จะมาเรื่อง อาอาการ แก้ปวดลดไข้แก้แพ้อะไรเงี้ยนะ
อ่า
เช่นเริ่มต้นจากการแพ้อากาศ ใช่ไหมเช่น ฝนตกแล้วมันก็ไอจามเป็นหวัดเหมือนคนอย่างเงี้ยใช่ไหมครับอันนี้คือ
ครับ
มันก็จะมีพวกประเภทแก้แพ้อย่างเช่นคาลามีนอย่างเงี้ย
แพ้นี่ก็คือแพ้สภาพอากาศเลยใช่ไหมครับอาจารย์
แพ้อากาศแพ้วัคซีนแพ้ฝุ่นละออง
อากาศเนี่ยคืออากาศอากาศหนาวอากาศร้อน
อากาศชื้นเปลี่ยนฤดูกาลอะไรเงี้ยอ่าช่วงเปลี่ยนฤดูอย่าง
เปลี่ยนฤดูกาล ความชื้นของของคอกด้วย
ใช่หน้าแล้งเป็นหน้าฝนหน้าฝนเป็นหน้าหนาวอะไรเงี้ยอย่างช่วงเนี้ย
ช่วงปลายฝนต้นหนาว
มันจะเปลี่ยนจากอ่าเป็นหนาวแล้วอย่างเงี้ยบางทีแพะก็อาจจะเป็นหวัด
อืม
มีน้ำมูกไอเราก็ต้องสังเกตกลางคืนมาแอบฟังมันมันไอไหมถ้าไอก็เล็งว่าตัวไหนไอก็
อืม อาการไอนี่คือคือเป็นยังไงครับอาจารย์เบื้องต้น
มันก็ไอเหมือนคนนี่แหละแค่แค่แค่อย่างนี้แหละเราจะได้ยินเลยแล้วก็จะจำไว้โอเคแล้วตัวนี้ถ้าเราไม่พร้อมเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็ฉีดยาให้มัน
อืม อืม
ใช่ไหม
แต่ก็ต้องสังเกตต่อเนื่องว่าเขาเริ่มต้นตั้งแต่วันวันไหนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมอาจารย์
สังเกต ครับต้องดูถ้าเราปล่อยปละละเลยเดี๋ยวมันก็จะเป็นแรงขึ้นบางทีมันก็หายเองโดยธรรมชาติ
อาการไอ มีน้ำมูกอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับอาจารย์อืม
ใช่ครับเนี่ยก็จะเริ่มต้นอย่างนี้ก่อนแต่ว่าถ้ามันอยู่ซึมๆเนี่ยมันอาจจะป่วยเป็นไข้เราก็ควรจะไปซื้อไอ้
ครับ อืม
เทอร์โมมิเตอร์ สำหรับวัดอุณหภูมิ
ต้องมีด้วยเหรอครับอาจารย์
มีครับก็เสียบไปที่ตูดมันก็อันนึงร้อยกว่าบาท
อ๋อ
เสียบเข้าไปแล้วก็ดูใช่ไหมธรรมชาติของมันก็แพะก็อุณหภูมิสามสิบเจ็ดองศา
สามสิบเจ็ด
ครับแต่ถ้ามันขึ้นมาเป็น สามสิบแปด สามสิบเก้าอย่างนี้ก็แปลว่าเป็นไข้
อืมสามสิบเจ็ดนี่มันอยู่กึ่งกลางที่จะมีอาการไข้เลยนะอาจารย์
ใช่ไหม ไม่สภาพปกติก็ถ้าสามสิบเจ็ดนี่ก็โอเค
โอเคใช่ไหมอาจารย์อืม
ไม่ถือว่าเป็นไข้ แต่ถ้าเกินกว่านี้ไปเป็นไข้
ก็ อืมต้องไม่เกินสามสิบเจ็ดองศา
ใช่ ถ้าเกิดขึ้นไปสี่สิบอย่างนี้เราฉีดยาแก้ปวดและไข้ไม่ได้นะ
อืม ครับ
เราจะต้องลดอุณหภูมิมันก่อน
ฉีดไม่ได้เหรออาจารย์
โดยที่ไม่ได้ต้องเอาผ้าชุบน้ำเช็ดตามคอตาม
อืม
ไอ้ไอ้ตรง จุดเป็นข้อพับทั้งหลายเลยเหมือนเหมือน
เช็ด เช็ดตัวให้เหมือนเด็กเนี่ยนะ
ใช่ครับเหมือนกันเลยเพื่อลดอุณหภูมิเรามาก่อน
อืม ลดลงมาก่อน
แล้วถึงค่อยฉีด
คือคือช่วงที่มีอุณหภูมิในร่างกายเขาสูงเนี่ยเราจะฉีดยาไม่ได้เหรออาจารย์
ฉีดมันช็อกเลยบางที
ช็อกเลยใช่ไหม
ใช่อันนี้ต้องดูไม่ใช่ว่า
อืม
บอกไปจับหูถ้าหูเย็นก็แปลว่าป่วยมันก็ไม่เออไข้อย่างนี้ก็ไม่ใช่แค่ทีเดียว
อืม
บางที
การจับหูบางทีเราก็คำนวณ
เพียงแต่มันเซ็นเซอร์หยาบๆว่าเออหูเย็นแปลว่าป่วยหรือไข้แล้วเป็นไข้แล้วบางทีไม่ใช่
อืมไม่ใช่ ไม่ใช่
เออเพราะถ้าให้ชัวร์สุดคือวัดด้วยเทอร์โมมิเตอร์แน่นอนที่สุดว่า
อืม
โอ้อุณหภูมิขนาดนี้นี่ เราต้องลดอุณหภูมิลงก่อนแล้วก็ให้ยา
อุณหภูมิถ้าแพ้ปกติเนี่ยลดลงมาถึงได้ถึงเท่าไหร่ครับอาจารย์ถึงจะถือว่าอาการปกตินะ
สามสิบเจ็ด
ไม่ถ้าต่ำกว่าสามสิบเจ็ดลงมาเนี่ยมันจะอยู่ได้ประมาณเท่าไหร่
มันมันมัน
หมายถึงว่าเป็นไปได้ไหมถ้าอุณหภูมิในตัวเขาจะแค่สามสิบนี่เป็นไปได้ไหมอาจารย์
ไม่มีครับ
มีไหมไม่มี
ไม่มีไม่มีมันเพราะมันลดอุ่นมันมันสามสิบเจ็ดนี่ปกติของมัน
ไม่มี ปกติเลยใช่ไหมอาจารย์
บางทีเราวัดอาจจะสามสิบหกอย่างเงี้ย
มีมีมีบวกลบนิดหน่อยไหมอาจารย์
นิดหน่อยเนี่ยหนึ่งองศาได้อยู่สามสิบ
อ๋อสามสิบหก
สามสิบหกกว่าสามสิบเจ็ดนิดๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้า
อืมแต่ถ้าเกินสามสิบเจ็ดเนี่ย
สามสิบแปดสามสิบเก้านี่จะซึมแล้ว
เราต้อง อืมสามสิบแปดนี่อยู่ได้ไหมอาจารย์พอได้พอได้ไหม
สังเกตได้เลย สามสิบแปดเริ่มป่วยแล้ว
เริ่มป่วยเลยเหรออาจารย์
เริ่มเป็นอาการปวดเป็นเป็นไข้แล้ว
อืม
ถ้าสามสิบถ้าสี่สิบนี่หนักแล้ว
แสดงว่าโอกาส สุขภาพแพะเนี่ยสามสิบแปดเนี่ยอาจจะยังไม่ป่วยก็ได้ประมาณว่ากำลังจะป่วยประมาณนั้นเหรออาจารย์
ว่าพอป่วยป่วยเริ่มเป็นไข้
อืมแสดงว่ามันมีบวกลบอยู่นิดเดียวอาจารย์
ใช่ครับ
อืม
ที่ที่ผมนะแต่ว่าโดยทฤษฎีไม่รู้เพราะว่าเราก็ไม่ได้เรียนหมอเนาะ
ไม่ก็คือผมสังเกตว่า ผมนึกว่า อ่าอยู่ที่ประมาณสามสาม สามสี่สมมตินะ
ผมไม่ใช่ไม่ใช่สาม
ถ้าขึ้นไปสามหก สามเจ็ดเนี่ย
อุณหภูมิปกติของเขาน่ะสามเจ็ด
อ๋อสามเจ็ดเลยใช่ไหม
เป็นอุณหภูมิปกติของแพะ
อ๋อ
อย่างนี้
อันนี้อันนี้เผื่อสมาชิกนะครับท่านใดที่ยังไม่ทราบ
แต่แต่ผมแนะนำว่าทุกคนควรไปซื้อเทอร์โมมิเตอร์
ประจำฟาร์มเราเลย
มันจำฟาร์มเลย
แล้วก็ตรวจเช็คได้ง่ายไม่ต้องไปจับหมู
มา ใช่เพราะว่าเวลาเวลาสมมติว่ามันป่วยแล้วถ้ามันดูเอ้ยมันน่าจะไม่ค่อยโอเคแล้วนะ
อืม
เราจะฉีดยาไปเลยเนี่ยจะว่าฉีดโนวาซิเลนเข้าไปอันนี้มันยาแก้ปวดลดไข้เนาะสองตัวเนี่ย
ครับ แต่ก็ขึ้นอยู่กับว่ามันมีหลายตัวผลิตภัณฑ์อยู่แล้วใช่ไหมอาจารย์เรื่องเรื่องของผลิตภัณฑ์อืม
ถ้าเราฉีดเลยเนี่ย ใช่มันน็อกเลยบางทีอ่ะ เพราะว่าอุณหภูมิมันสูงเกิน
อ๋ออาจารย์หมายถึงว่าถ้าอุณหภูมิเท่าไหร่นะอาจารย์ที่ห้ามฉีด
สี่สิบไม่ได้แล้ว
ไม่ได้เลย
ถ้าสามสิบแปดยังโอเคอยู่ฉีดได้
สามเก้าก็หนักแล้ว
สามสิบเก้าก็ยังพอเสี่ยงได้อยู่
พอเสี่ยงได้อยู่
แต่ถ้าเกิดว่าสี่สิบฉีดเลยนี่มีโอกาสช็อกเลย
อืม
เพราะมันอุณหภูมิสูงเกินแล้วเราไปลดไข้มันทันทีทันใดนะ
อืมจริงๆแล้วคนเราเขาเขาก็ไม่ให้ฉีดอยู่แล้วเหมือนกัน
เหมือนกันครับถ้าเราไปโรงพยาบาลหมอก็ไปฉีดให้ถ้าร้อนเกินอ่ะเขาจะให้นอนในห้องแล้วพยาบาลก็เอาผ้าชุบน้ำมาเช็ดเช็ด
ถ้าถ้าเหมือนคนเนี่ยนะ ครับอืม
โปะตรงนี้บ้างเช็ดตรงนี้ตาม
อันดับแรกเลยนี่ อันดับแรกพยาบาลเช็ดเองเลย
จักแร้บ้างอะไรบ้าง ใช่
ครับบางที
อย่างนี้เราก็เอาผ้าชุบน้ำแล้วก็เช็ดตัวมันก่อนเหมือนกันครับลูบขนมันเช็ดซอกคอมันอะไรก็
เหมือนกันใช่ไหมอาจารย์ อืม ให้ลดลงก่อน
แล้วก็วัดอุณหภูมิอีกครั้งหนึ่งพออุณหภูมิมันเหลือลงมาอ่าสามสิบแปดแล้วต่ำกว่าสามสิบเก้าลงมาแล้วก็ฉีดยาลดไข้
อืม เอ่อในส่วนในส่วนอาการไข้นี่ก็ ก่อนที่จะไข้ก็จะก็ก็จะมาจากอ่าซึมก่อนเหมือนกัน
อาการอักเสบเป็นเหตุก่อนส่วนใหญ่
ที่มาของอาการไข้คืออะไรอาจารย์
ถูกไหม เหมือนเหมือนคนเราเนี่ยเวลาเวลาเราเราตัวร้อนเนี่ยเพราะอะไร
อืม
เพราะว่าเกิดอาการอักเสบในร่างกายเราตรงไหนก็ไม่รู้
อ๋อ
ถูกไหมการต่อสู้กันของกระแสเลือดเรานี่แหละมันทำให้อุณหภูมิในร่างกายเราสูง
อ่ะ ครับ
ในแพะก็เหมือนกันมันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งแหละ
แล้วก็ อาจจะเป็นที่มาของพยาธิด้วยไหมอาจารย์มีมีส่วนไหม
พยาธิอาจจะทำให้ลำไส้อักเสบก็ได้แต่มันยังไม่ออกอาการ
แล้วก็มาเป็นที่มาของอาการไข้ตามมาอีก
ใช่หรือว่าบางส่วนที่ ในกล้ามเนื้อที่เรามองด้วยตาเปล่าไม่เห็นมันเกิดอาการอักเสบแล้วอย่างนี้
อืม
มันก็จะทำให้อุณหภูมิสูงได้ แล้วเราถึง มันต้องวินิจฉัยกันลึกๆลงไป
ตากแดด ไล่ทุ่งมากเกินชั่วโมงจนเกินไป
ก็มีสิทธิ์
ก็มีสิทธิ์
มันก็เป็นไข้อีก
อาการอ่อนเพลียของร่างกายของแพะที่เดินไกลไปหน่อยก็เป็นไปได้
อะไรแบบนี้ใช่ครับบางทีเนี่ย
ไปตากแดดนานๆแล้วก็ไปตากแดดนานๆแล้วก็เดินกว่าจะถึงฟาร์มกว่าจะกลับมาได้นี่ก็ก็ป่วยซึมเลยก็ได้
ถ้าเราเป็นธรรมชาติเลยนี่สมมุติว่าเราเป็นธรรมชาติเลยเนาะถ้าเราปล่อยโดยธรรมชาติมันก็จะรู้เองว่าตอนนี้มันเหนื่อยแล้วมันก็จะหยุดพักกินนั่นกินนี่อะไรไปเรื่อยแต่ถ้าพอเป็นฝูงเนี่ยพอเพื่อนกลับหมดมันก็กลัวโดดเดี่ยวมันก็ต้องวิ่งตามอะไรแบบนี้ไง
อยากกลับแล้ว บางทีบางทีออมแรงไว้อาจจะอ่าอ่าเพื่อนอาจจะอาจจะกลับได้แต่ตัวเองก็อาจจะไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อะไรไหมแต่ก็ตัวเองก็พักไม่ได้เพราะว่าเพื่อนไปแล้ว
เพื่อนไปแล้วก็ต้องรีบไป
ก็ต้องรีบตามอะไรแบบนี้
ต้องฝืนตัวเอง
ใช่ก็บางทีก็
ฝืนร่างกายแล้วทีนี้ก็เลยเป็นไข้เลยกลับมาถึงฟาร์ม
มันก็มีโอกาสเป็นไปได้มันนั่นเหมือนคนนั่นแหละ <chuckles> อาการป่วยไข้เนาะ
อืม อืมอาการ อาการเบื้องต้นก็คือเหมือนกับที่อาจารย์บอกไว้ว่าอ่าเช็ดตัวดูแลใกล้ชิดก่อน
ครับ
กักคือคือส่วนใหญ่เป็นแพะนี่ก็คือกักตัวมาเลยใช่ไหมอาจารย์ ถ้าถ้าถ้า
ต้องแยกครับป่วยนี่ต้องคือถึงบอกว่าเราควรจะมีคอกแยกไว้สำหรับแพะป่วยอะไรแบบนี้
ก็คือต้องแยกเลย แยกก็คือแยกต้องห่างนิดหนึ่งด้วยใช่ไหมอาจารย์ห่อห่างจาก
ถ้าถ้าเป็นแบบนี้ไม่ไม่ห่างก็ได้แต่ว่าให้มันอยู่ตัวเดียวเนี่ยเราจะเข้าไปดูแลในการ
ไม่ห่างก็ได้ ไม่ให้เพื่อนมาชน
ฉีดยาอะไรแต่อะไรเนี่ยมันจะสะดวกเราเองไงใช่ไหมเราก็ทำงานสะดวก
ครับ สะดวกเลย อาการไข้มีอาการติดกันได้ไหมอาจารย์
ไม่ติด
ไม่ติดกันนะ
ครับไข้ไม่ติดยกเว้นเชื้ออื่นแต่ว่าไข้นี่คือตัวใดตัวหนึ่งเป็นเหมือนเราเนี่ยเราเป็นไข้เราก็หาย
อืม
ใช่ไหม
ปัญหาของของการที่จะสังเกตได้ว่า อาอาการป่วยที่เราเห็นแสดงอาการที่เราเห็นเนี่ย
ส่วนมากมันจะซึม
อืม
มันหนึ่งมันมัน
ไม่ไม่ว่าจะเป็นพยาธิก็ซึมไข้ก็ซึม
หนึ่งมันไม่กินอาหารตามปกติ
ครับ
เช่นกินน้อยสองแยกตัวเดียวๆไปอยู่คนเดียว ไม่ไปยุ่งกับใคร
ไม่กิน ไม่กินอาหาร
ไม่กินอาหารแล้วก็ยืนซุมหัวตกบ้างขนฟูบ้างอะไรแบบเนี้ย
อืม
ถ้าเราสังเกตเราจะเห็นทันทีเลย
อืม
เพราะว่าแพะมันเป็นสัตว์ที่กระปี้กระเป๋ามันอยู่ไม่นิ่งหรอก
เขากระฉับกระเฉงอยู่แล้ว
ถ้ามันอยู่นิ่งๆเดินเสื่องๆแล้วก็
อืม
ไปอยู่ตัวเดียวเดียวๆเนี่ยแปลว่าโดนแล้ว <chuckles> อะไรก็ไม่รู้สักอย่างหนึ่ง
อืม อ่าบางทีบางครั้งมันแสดงอาการมาไม่กี่สิบนาทีใช่ไหมครับอาจารย์เราก็ต้องเราก็ต้องใส่ใจตรงนี้
รักษาเร็วที่สุดก็หายทันที
อืม อืม
ถ้าทิ้งไว้หลายวันก็ยากขึ้นมาเป็นลำดับ
เหมือนกับคนบางทีมีอาการก็ต้องกินยารัดก่อน
ใช่
เหมือนกัน
เมื่อเราไม่สบายแล้วก็เม็ดหนึ่งปุ๊บเข้าไปไม่ต้องหาหมอก็หายเลยทันทีเห็นไหม
อืม อืมครับโอเค
ถ้าเรากินสามวันไม่หายก็ไปหาหมอ
แต่ว่าอาการปลายฝนต้นหนาวก็ต้องมีอยู่บ้างในแต่ละแต่ละปี
ก็มีมีครับเธอมากก็เนี่ยแหละเก็บปวดลดไข้เนี่ยแหละเป็นตัวหลักใช่ไหม
เออ เป็นช่วงเป็นช่วงที่เราก็ต้องไม่เคลื่อนย้ายสัตว์เลยก็ดีใช่ไหมอาจารย์ช่วงนี้
ครับ อืมใช่แต่ว่าส่วนใหญ่ก็เนี่ยแหละมาจาก มันต้องมีอาการอักเสบอะไรสักอย่างหนึ่งในร่างกายเรา
อืม
ถึงมันจะป่วย
ครับอาจารย์
ใช่ไหมครับ
อ่าเรื่องของอาการแพ้ครับอาจารย์
อาการแพ้นี่ก็จะมีเช่นบางบางคน
แพ้อากาศ
แพ้แพ้แพ้อากาศนี่โอเคแล้วอย่างหนึ่งแล้วอันที่สองแพ้ฝุ่นละอองหรือแพ้ยาอย่างเช่นสมมติว่าเขาเขา
ครับ แพ้ยาหมายถึง
ยายาฆ่าแมลงยาฆ่าหญ้าอะไรพวกนี้
อ๋อหมายอันนี้ยาฆ่าแมลงยาแพ้
ใช่จะมาด้วยไปกินแปลงผิดที่ขึ้นมาแล้วออกอาการมาปุ๊บเราก็ฉีดยาแก้แพ้ก่อนเลยเพราะว่าเราสันนิษฐานได้แล้วว่า
อืม
ไปโดนยาที่โดนละออง ไปกินหญ้าที่โดนละอองยาอะไรแบบนี้
อืม
หรือว่าเราฉีดวัคซีน ใช่ไหมเราวันนี้เราฉีดวัคซีนปากเท้าเปื่อยอย่างเงี้ยสมมติ
ครับ
พรุ่งนี้ เป็นไข้ก็ฉีดยาแก้แพ้ได้
อืมอ่าการฉีดยาวัคซีนนี่อาจจะทำให้เขาป่วยได้ใช่ไหมอาจารย์
มันไม่มีทำลายวัคซีน ได้ครับก็เหมือนเหมือนเราแต่ก่อนเด็กๆเห็นไหม
ฉีดยาวัคซีน
เอาพอเราฉีดวัคซีนสมัยก่อนเนาะอ่าเราก็เป็นไข้เหมือนกันไม่ไม่ฉีดยามันก็หายได้แต่ว่าถ้าเรากังวลว่าเดี๋ยวมันจะแทรกซ้อนอย่างอื่นเราก็ฉีดยา
เป็นไข้อยู่สองวัน อืม อืม คือจริงๆแล้วบางทีก็ต้องกินยาทาบางอย่างคนเราก็ต้องต้องต้องป้องกันไว้นิดหนึ่งเพราะว่ามันอาการหนักไง
แก้แพ้ ใช่ ใช่
ส่วนใหญ่ก็ฉีดยาวัคซีนเป็นเด็กอะนะ
นั่นแหละครับผมอันนี้เป็นเป็น
อ่าการแพ้ฝุ่นแพ้อากาศเป็นเรื่องปกติเลยอาจารย์ที่จะต้องเจอ
เป็นเรื่องปกติ มีครับผม
นะครับ
มี ถึงเราไม่ฉีดยาเลยมันก็หายอยู่แล้วแต่บางที
อืม
เนื่องจากว่ามันอยู่เป็นฝูงนะบางทีการที่ว่ามันฝืนธรรมชาติของมันมันจะทำให้ป่วยเป็นอย่างอื่น
ครับ การการให้วัคซีนแพะเนี่ยจริงๆแล้วเราให้ตั้งแต่อายุเท่าไหร่อาจารย์
ที่ที่เขาทำส่วนมากเขาก็ อย่างอย่างนี้เขาก็แพะอายุสี่เดือนขึ้นไป
สี่เดือนขึ้นไปถึงให้
สี่เดือนขึ้นไปก็ทำถ้าตัวเล็กมันก็อยู่กับแม่มันก็ไม่เป็นไร
อันนี้เฉพาะวัคซีนวัคซีนนี่ป้องอะไรได้บ้างอาจารย์
ผมมีตัวเดียวที่ใช้อยู่ก็วัคซีนปากเท้าเปื่อย
อืม มันจะมีวัคซีนอะไรบ้างอาจารย์วัคซีนปากเท้าเปื่อยแล้วอะไรอีก
ตัวอื่นก็มีครับแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่เฉพาะทางที่
อืม
ทางกรมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้จัดให้
อืม
จริงๆก็มีนะ แต่ว่าบางทีเขาบอกมันไม่คุ้มเหมือนอย่างอย่างกรณี
หมายถึงมันมันมีตารางของมันอยู่ที่จะให้
ครับแต่ว่าโดยหลักก็คือทางทางราชการเขาสนับสนุนก็คือ ตัวที่มีผลกระทบต่อธุรกิจการเลี้ยงสัตว์ก็คือโรคปากเท้าเปื่อย
อืม
เพราะว่ามันจะมากับหมูคือสัตว์มีกีบอะหมูวัวควายอย่างเงี้ย
อืม
ม้าอย่างเงี้ยอ่าสัตว์กีบแล้วก็แพะก็ใช่แกะก็ใช่เพราะฉะนั้นก็เลยต้องป้องกัน
กรณีอย่างนี้ก็คือ อืม ป้องกันก่อน
ถ้ามันไปอยู่ในสนามหญ้าที่มีวัวเป็นโรคปากเท้าเปื่อยอยู่แล้วมันก็จะมีเชื้อ
อืม
ถ้าเราเข้าไปมันอ่อนแอพอดีไปเจอเชื้อพอดีมันก็ป่วย
อืม อาจารย์อาจารย์มองว่าจริงๆแล้วถ้าแปลงที่เราไล่ทุ่งเนี่ยมีวัวเข้าไปก่อนหน้านี้เนี่ยก็คือมันมันบ่มเชื้อโรคอยู่แล้ว
ใช่แน่นอนอยู่แล้วเราต้องป้องกัน
อืม ก็คือมันไม่ใช่ว่าจริงๆแล้วเอาสัตว์อื่นไปเลี้ยงก็ไม่เป็นไรเอาเอาวัวไปเลี้ยงอะไรยังนานเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าแพะเข้าไปตรงนั้นปุ๊บเนี่ยมันจะมีปัญหา
ก็ มันอยู่กับพื้นที่เดิมว่าวัววัวเป็นโรคไหมวัวเป็นพยาธิไหมบางบางบางฟาร์มเขาก็
อ๋อตรงนั้นด้วย
จัดการดีมันก็ไม่เป็นไรแต่เราป้องกันไว้ก่อนไงระมัดระวังไว้ก่อนก็ดี
อืม อืม
ครับอันนี้ก็ต่อไปก็จะเป็นเรื่องการอักเสบ
เนี่ยที่อาจารย์อาจารย์เกรงอะไรจ๊ะ
นะครับ อันนี้เกร็งกล้ามเนื้ออาการเกร็งกล้ามเนื้อนี่มันจะ เอ่ออ๋ออาการลดอาการเกร็งกล้ามเนื้อคืออย่างเช่นกรณี แพะที่มันล้ม มันล้มแล้วก็กล้ามเนื้อเกร็งเลย มันไม่ลุกเลยขามันเกร็งเลย
อืม อันนี้อันนี้เกิดจากอะไรอาจารย์
อย่างเงี้ย ก็มันมันมันป่วยไอ้ตัวนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะเชื้ออะไรนะเพราะเป็นภาษาแพทย์เนาะแต่ว่ารู้ว่า
อืม
ถ้ามันเกร็งกล้ามเนื้อมันไม่เดินแล้วนะ หรือบางทีมันโรคขาอ่อนแรงอะไรแบบนี้อาจจะมีเชื้อบางอย่างเนาะ
เป็นเป็น อืม
หรือมันไม่เดิน
มันมันมันอาจจะติดเชื้ออะไรสักอย่าง
อะไรสักอย่างหนึ่งเหมือนหรือว่าบางทีมันอาจจะเหมือนกับเราบางทีก็ ปวดกล้ามเนื้อ
อืม
เกร็งกล้ามเนื้อนี่อาคารนี้มันเป็นยาคลายกล้ามเนื้อนะอันนี้ที่ชื่อเดียวกันอันนี้เป็นชื่อยานะไม่ไม่ใช่คือไดโคฟีเนกเนี่ยไดโคฟีเนกคนก็มี
ครับ อืม อืม
เป็นเป็นชื่อของตัวยา
ครับแต่ว่าอาการอาการเกร็งกล้ามเนื้อนี่เกี่ยวข้องกับการขาดขาดธาตุเหล็กอะไรด้วยไหมครับอาจารย์
ไม่ใช่ยี่ห้อ ก็มีส่วนบางอย่างแต่แต่ว่าหลักๆเช่นมันวิ่งมากเกินไปหรือ
อืม
หรืออะไรสักอย่างหนึ่งบางทีมันก็เป็น
อ๋อ ใช้กำลังภายในเกินไป
อ่าหรือบางทีก็เออเออตกลงมา ก็ก็เป็นได้ถ้าไม่ใช่กล้ามเนื้อช้ำอย่างเดียวมันก็
อ๋อ ตกจากที่สูงกระโดดลงมาอะไรเงี้ย
อ่าบางทีมันก็เกร็งได้
อืม
ก็เราก็ฉีดให้มันคลายกล้ามเนื้ออ่า
คลายกล้ามเนื้อ เหมือนกับคนไอ้เคล็ดขัดยอกอะไรเนี่ยนะทั่วไป
ใช่ครับครับเนี่ยเหมือนกับเวลาเราปวดเราก็ไปซื้อไอ้ไดโคฟีเนกมากินนะก็มีอ่ะที่ร้านอ่ะ
นะครับ อืม ครับ
ปวดเอวก็มาซื้อกินอะไรแต่บางทีอาจจะไม่ตรงนักแต่ก็หายก็เอาอะไรประมาณนั้น
อืม อืมอ่ะในส่วนนี้นะครับ
ครับ แล้วก็มาอาการอักเสบ
ครับอาจารย์
อาการอักเสบมันจะมี เนี่ยเนี่ยตอนเนี้ยตอนเนี้ยที่ที่
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่าขอบคุณอาจารย์นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวข้อมูลตรงนี้เป็นอาการที่มาจากตรงนี้ไหมครับอาจารย์
ท้องอืด ไม่อันนี้ท้องอืดท้องอืดมันจะมียาที่ฉีดเหมือนกัน ก็คือเฮปาเจนนี่เป็นยา
อืม ท้องอืดนี่มาจากอะไรครับอาจารย์ส่วนใหญ่
หลักๆก็นี่แหละอาหารเปียกเกินไปความชื้นสูงเกินไป กินมากเกินไปทำให้กระเพาะหมัก
กินมากเกินไป
ใช่มันเกินเกินความสามารถของกระเพาะหมัก
อ่า นั่นหมายความว่า คือจริงๆแล้วเขาอิ่มแล้วหรือยังครับอาจารย์เขากินมา
ใช่มันอร่อยมันก็กินเกินไง
อ๋อคือคือจริงๆแล้วมันเต็มความจุแล้วแต่ว่าเขายังกินต่อ
อย่าง กินอีก จนจนกระทั่งแบคทีเรียที่อยู่ในกระเพาะหมักทำงาน
อืม ก็แค่นั้นเอง
ใช่อันนั้นคือ
ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเขาเขาไม่อิ่มใช่ไหมอาจารย์เขาอิ่มแล้วแหละแต่ว่าเขากินเพิ่มอีก
ใช่ กินเกิน
อืม
กินเกินไป ก็มีสิทธิ์เป็น
กินยังไม่อิ่มแต่ว่าท้องอืดเป็นไปได้ไหมอาจารย์
มันก็เป็นจากตัวอื่นไง
อืม
เช่นอาจจะเป็นจากพยาธิก็ได้
อ๋อ
เป็นจากเชื้อ
อาจารย์อาจารย์กำลังจะบอกว่าเป็นพยาธิในตัวนี่ถ้าถ้ามีเชื้อพยาธิในตัวนี่อาจจะทำให้ท้องอืดบ่อยบ่อย
แบคทีเรียก็ได้ บางตัว พยาธิบางตัวทำให้ท้องอืด
ด้วยใช่ไหมครับอาจารย์อืม
ครับ ถึงบอกว่าโปรแกรมยาถ่ายพยาธิสำคัญไงมันมีผลทำให้ท้องอืดได้
อืม
แต่เท่าที่เจอส่วนมากทั่วไปนี่ มาจากอาหารมากกว่า
อาหาร
กินเกินอาหารเปียกเกินอะไรแบบนี้
อิ่มแล้วก็ยังกินเติมเพิ่ม
กินอยู่หรือว่าไปอัดอาหารสดมาให้มันเลยมันก็เป็น
อาหารสดแบบแบบไม่ได้
อาหารเปียกสดเปียกเช่น
อืม
ต้นฤดูฝน หญ้ากำลังออกยอดงามมาก
ใบอ่อน
อ่าแล้วกินอร่อยนะแพะเขากินลืม
อืม
แล้วก็ความชื้นในในหญ้ามันสูงมาก
คือมันมีน้ำในตัวอยู่แล้ว
ใช่เพราะฉะนั้นเราก็ควรจะถ้าเป็นหน้าฝน เราควรจะตัดหญ้าแล้วเราต้องเอามาผึ่งลม ให้มันคลายความชื้นก่อนแล้วค่อยให้มันกิน
คลายนิดหนึ่งเท่าที่จะคลายได้ก่อน
เอาเอาครึ่งวันเลย
อื
<laughs> อย่างของผมนี่
ม
ตัดหญ้าตอนเช้าเอามาผึ่งไว้เนี่ยถ้าถ้าหน้าฝนผึ่งเต็มเลย
อืมก็ไม่ได้หมายความว่าหญ้าหญ้าสดแล้วเขาจะเขาจะอร่อยเขาจะไม่คือคือจริงๆแล้วมันจะมีผลใช่ไหมอาจารย์
แล้วก็ เราก็อย่าให้มันอร่อยถ้ามันมันมีผลต่อสุขภาพ
อืม คือคือหญ้าที่เขาผ่านผ่านการตากแดดมา
มันก็กินมันก็กินไม่อร่อยถ้า
สี่ชั่วโมงห้าชั่วโมงเขา ไม่กิน
อร่อยก็ลดลงแล้วแหละ
อืมแต่ว่าเขาก็ยัง
ถ้ามันหิวมันก็กิน
คือมันก็ยังเป็นอาหารเขาดีอยู่
ดีอยู่เพราะว่ามันไม่ทำให้โปรตีนลดลง
อืม ครับ
ถูกไหมคือคุณค่าทางอาหารไม่ได้ลดลง
เรากำลังจะป้องกันอย่างอื่นเขามากกว่าอืม
ใช่เราทำให้มันคายน้ำไปก่อนแล้วค่อยให้มันกิน
อืม
ถ้าตัดตอนเช้าเรามาตั้งให้มันคายความชื้นแล้วให้มันกินมื้อเย็น
อืม
แล้วเราก็ไปตัดหญ้ามื้อเย็นแล้วมาตั้งไว้คืนนึง
ให้กินให้กินตอนเช้า
ตอนเช้าก็มาให้มันกินอย่างนี้ไม่เป็นครับ
บางทีบางทีวัวนี่ก็มีอาการจริงๆแล้วมีอาการคล้ายๆกับแพะแต่ส่วนใหญ่เราจะให้กินวัวนี่เราจะให้กินหญ้าสดเลยไงอาจารย์
เหมือนกัน คืออย่างนี้ถ้าถ้าสมมติกรณีอ่าอย่างกรณีสมมติฝนตกติดต่อกัน สามสี่ วันเลย
ครับ
เราเราเรา ไม่มีพื้นที่ตากหญ้าให้แห้งหรือว่าที่คายน้ำใช่ไหม ผมก็ใช้วิธีเอาฟางมาผสมหญ้า
อืม
ฟางนี้ฟางเนี้ย
อ่า ผสมผสมนี่แบบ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 สับหรือว่าแบบผสมใส่กัน
ผม ผมสับเลยแต่ว่าถ้าว่าเครื่องมือสับฟางมีไหมมันไม่มีเทคนิคก็คือ
อ๋อสับเลย อ๋อ
เราเอาสมมติผมเอาหญ้าเนเปียตั้งปุ๊บผมก็เอาฟางยัดลงไป
อืม
แล้วก็เอาเอาเนเปียทับไปทีแล้วก็ดันไปพร้อมกันเลยเครื่องมันก็สับทั้งฟางทั้งเนเปียพร้อมกัน
อืม ก็มีอยู่ก็ก็สลับสับกันบ้างนิดหน่อย
ก็ก็ไม่เป็น
ขาดบ้างไม่ขาดบ้างก็ไม่เป็นไร
ผมไม่เป็นเลยปีนี้ทั้งปีเลย
อืม
ไม่ไม่ไม่มีตัวไหนเป็นท้องอืดเลยหน้าฝนเพราะว่าผมเอาฟางมาช่วย
อืม นั่นก็คือเอ่อมันมีการสลับกัน
เพราะว่าฟางมันแห้งใช่ไหมครับมันก็มาดูดความชื้นที่อยู่จากหญ้าเข้าไปอยู่ในฟางทำให้ความชื้นมันเหมาะสมอยู่ในกระเพาะหมัก
อืม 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 เขากินเหมือนกินแซนด์วิชเนี่ยนะมันก็ปกติของเขา
ใช่มันก็พอดีเลยแล้วมันก็จะไม่เกิดแก๊ส
อืม อันนี้เทคนิคที่จะช่วยลดปัญหาของท้องอืดได้ด้วยนะครับ
ใช่ ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแหละผมผมปีนี้ไม่เป็นเลย
อืมแต่ไม่ใช่ว่าให้เขากินหญ้าหญ้าสด คือหญ้าสดอาจารย์กำลังจะบอกว่าให้มากินหญ้าสับผึ่งผึ่งแล้วก็มาสับ
ใช่
แล้วก็ไม่ใช่ว่าให้กินหญ้าสับที่ผึ่งแล้วเนี่ย แล้วก็ค่อยๆมากินฟาง อันนี้อาจารย์ให้กินพร้อมกันเลยพร้อมกันเลย
พร้อมกันเลยแต่แต่ว่าสามารถให้กิน ต่อเนื่องก็ได้เช่น
อืม
สมมุติเราปล่อยทุ่งเราไม่มีเครื่องสับ
ครับ
ใช่ไหม เราอาจจะเอาเอาหญ้ามาถึงก็พาดหรือว่าพาดให้มันกินเลย
หลังจากที่เขากลับมาแล้วให้เขาได้กินสลับกันบ้าง
อ่าอ่าบางทีฝนตกปล่อยไม่ได้ใช่ไหมเราก็ไปตัดต้นไม้มาถึงตั้งให้มันกินเลย
อืม
สมมุติไม่มีเครื่องสับกิน แล้วก็เอาฟางตั้งไว้เดี๋ยวมันก็กินเอง
อืมเขาก็กินสลับของเขาเอง
เขาเขาเขากินของเขาเองถ้าเขารู้สึกมวนท้องเขาก็ไปกินของเขาเองอยู่แล้ว
อืม อืม
มันจะช่วยเหลือตัวเองอยู่แล้วไม่ต้องสอนเลย
อันนี้ก็อันนี้ก็คือลดปัญหาตรงนี้ได้นะอาจารย์เนาะ
ได้แต่ต้องมีฟางเป็นตัวช่วย
อืม
เพื่อจะลดปัญหาเรื่อง เรื่องความชื้นในกระเพาะก่อน
ความชื้นด้วยนะครับ
ครับ
วันนี้อาจารย์พูดถึงเรื่องอาอาการแก้ไข้นะครับ
ครับ
แก้ไข้แล้วก็มีอาการแพ้
ครับ
แพ้แพ้อากาศแพ้ฝุ่นนะครับแล้วก็จะมีการลดอาการเกร็งกล้ามเนื้อ
ครับ ครับ
ก็จะปัญหาเรื่องของการป้องกันท้องอืดด้วยนะครับคลิปนี้นะครับขอบคุณอาจารย์มากเลยที่
ครับ ครับผม ครับ
ให้คำแนะนำการดูแลและก็ป้องกันนะครับสุขภาพของแพะนะครับ อาจารย์สุเจตพงษานนท์
ครับผม
โนราฟาร์ม
ครับ
ถ้ามาจากวังสะพุงก็คือมาจากทาง โคกมนใช่ไหมอาจารย์
สี่แยกวังสะพุงมาถึงจากสี่แยกไฟแดงที่วังสะพุงนะ
ครับ
วิ่งมาตามเส้นทางไปจังหวัดอุดรธานีนะ
ครับ
ประมาณสักเจ็ดหรือแปดกิโลก็จะเจอสี่แยกวังไห
อืม เจ็ดแปดกิโลเลยนะ
น่าประมาณนั้นครับจะเจอสี่แยกวังไหเป็นสี่แยกใหญ่
ครับ
แล้วก็ เลี้ยวซ้ายเข้ามาทางบ้านโคกมน
โอ้บ้านโคกมน
ขับมาจนผ่านหมู่บ้านสองสามหมู่บ้านเสร็จก็จะสุดหมู่บ้านก็จะเจอถนนเส้นขวางและเป็นสามแยกแล้ว
อืม
มันจะเขียนว่าเลี้ยวซ้ายไปนาดีดำ
นาดินดำ
อ่าเลี้ยวขวาไปเทศบาล
นาดินดำนี่ไปทางเมืองเลย
ไปทางนาเมืองเลยมันจะไปทางเส้นนี้ได้ด้วย
ครับ ถ้าเลี้ยวขวานี่จะมา
มันจะไปออกหลังนาดีดำ
ครับ
เส้นนี้ไปออกด้านหลังตลาดนาดีดำแล้วก็วนออก
อืม
เส้นละเส้นนาด้วง
ถ้ามาเลี้ยวขวามาเหรออาจารย์
ถ้าเลี้ยวถ้าเลี้ยวขวาก็มาเทศบาลตำบล เอราวัณ
ครับ
ครับแล้วก็ ถึงโรงเรียนเอราวัณวิทยาคมก็ สุดรั้วโรงเรียนก็เลี้ยวซ้ายมาตามกำแพงโรงเรียนเลยเข้าบ้านเราใหญ่
ครับ อ๋อเข้าบ้านเราใหญ่
ครับประมาณสามกิโลเมตรครึ่ง
จากอ่า
จากจากสามแยกไอ้ข้างโรงเรียนน่ะครับก็จะถึงหมู่บ้านเราใหญ่แล้วก็ขับ
เข้ามา ครับ
ตรงกลางหมู่บ้านยังเป็นถนนหลักผมก็จะ
มีป้าย
ป้ายป้ายที่เขียนว่ายินบ้านเราอย่ายินดีต้อนรับใช่ไหมผมก็เอารูปแพะที่ใส่หมวกนี่แหละไปแปะไว้แล้วใส่ลูกศรชี้ไปว่าไปทางนั้นแหละ
ครับ ไปตั้งไว้ ก็มาตามนั้นก็คือ
ใช่พอมาขับหลุดหมู่บ้านก็จะมีต้นมะขามใหญ่ผมก็เอาแพะไปแปะไว้อีกตัวหนึ่งแล้วก็ใส่ลูกศรไว้ว่าไปทางนี้อย่างเงี้ย
ครับ อ่า มันจะมีป้ายตรงนั้นมันจะมีประตูเหล็กกั้นไว้
ครับ
แล้วก็จะบอกว่าเป็นเขตห้ามเข้า
ครับแล้วผมก็เอารูปแพะไปติดที่เสาไฟแล้วชี้ว่าไปทางนี้อย่างเงี้ย
ครับ ก็ก่อนที่จะเข้ามาบ้านเราใหญ่เนี่ย มีสัญญาณโทรศัพท์ พอมี
มีครับ
ก็โทรหาอาจารย์ได้เลย
ได้ครับ
นะครับ เบอร์อาจารย์ก็ติดต่ออาจารย์ที่
ครับ ครับศูนย์ เก้า ห้า หก หก เก้า เก้า หนึ่ง เจ็ด ห้า
ครับ สอบถามอาจารย์ แล้วก็เบอร์นี้จะมีไลน์อาจารย์ด้วย
ครับ
นะครับ สอบถามได้ง่ายนะครับ
ครับ
ใกล้ชิดเลย แล้วก็เข้าไปที่ Facebook อาจารย์
ครับ Facebook ก็โนราฟาร์มเลย
โนราฟาร์มเลยนะครับก็ชัดเจน
ครับผม
ตรงนี้ก็เป็นข้อมูลหนึ่งนะครับ สมาชิกที่สนใจตอนนี้ อาจารย์มีลูกศิษย์ลูกหา แล้วก็มีโทรหาอาจารย์ ตอนที่เราปล่อยคลิปไปนี้ก็มีอาจารย์
โอ้เยอะมากเลยครับตอนนี้
มีคนโทรมาครับ
ครับพอก็ก็
ต้องตั้งรับให้ดีนะอาจารย์นะ
ก็ก็ไม่ก็เลยผมก็บอกว่ามีอะไรก็ให้ถามมาทางไลน์
ครับ ครับ
ผมจะได้มีเวลาตอบให้
ก็คือเบอร์ที่อาจารย์แจ้งก็คือมันจะมีไลน์อยู่แล้ว
ครับ
นะครับ วันนี้ขอบคุณอาจารย์มากครับสวัสดีครับข้อมูลนะครับ
ครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โนราฟาร์ม สถานที่ที่อาจารย์ทำเป็นฟาร์มแพะนะครับ สำหรับการให้ข้อมูลเกษตรกรที่สนใจครับ วันนี้ขอบคุณมากนะครับ ท่านที่ติดตามรับชมนะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ